น่ารู้
รู้เลยเหรอ
เอาหัวต่อมาที่ท่าน ต่อที่ท่าน
เด็กหอนี่หว่า
แล้วขามาใส่ไงวะ ที่ขานี่ขาได้ไปอยู่นี่
ยังไงอ่ะ
เนี่ยมาหมดเลย
นะครับ เดี๋ยวเราจะทำข้อต่อไปนะครับ คือข้อที่ 5 นะครับ
จับได้ จับนะครับ
มีลุ้นจริงอ่ะ ท่านดูออกอ่ะ ดีใจอยู่ใช่ไหม
โจทย์นะครับ 4x 3y 12 นะครับ แล้วก็ x 3ส่วน 4y บวก 3 นะครับ แบบนี้เราต้องจัดรูปใหม่นะครับ จัดรูปใหม่ ก็จะได้
สุดแล้วครับ
นี่ครับ จัดรูปใหม่นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ง่าย ต่อการแก้นะครับ แก้ ทีนี้ดูนะครับ ไม่มีค่า x กับค่า y ทั้งสองสมการยังไม่เท่ากันนะครับ แต่เราสามารถทำ ไอ้สัมประสิทธิ์หน้าต่อไป x เนี่ยเท่ากับให้เท่ากับสมการที่ 1 ได้โดยการให้มันเป็น 4 นะครับ ครูก็จะเอาสมการที่ 2 นะครับ สมการที่ 2 คูณ 4 นะครับ ก็จะได้ 4x ครับ 4 คูณตรงนี้นะครับ 4 คูณ 3 ส่วน 4 3 คูณ 4 เป็น 12 นะครับ 4 หาร 12 ก็ได้
เดี๋ยวครูเข้าไป
อะไรนะ
นี่
ได้3นะครับ
เข้าไป
แล้วก็4คูณนี่ก็เป็น12เหมือนกันนะครับ
อ่า
แล้วก็เท่ากับ0นะครับ เกิดเป็นสมการที่3ขึ้นมา เอาสังเกตว่า ตัวเลข จะซ้ำกันนะครับ จะซ้ำกัน
กี่อันนะเนี่ย
แล้วก็เอาสมการที่3ลบสมการที่2ครับ
ต้องใส่ส่วนกลาง
ทำไมไม่เอาไปบวก ถ้าเอาไปบวกเดี๋ยวมันจะ ไม่หายนะครับ มันจะ ไม่มีการบวกลบกันนะครับ ต้องมาลบกันนะครับ เพราะว่าค่า เดี๋ยวลบค่าที่หน้าต่อไป y นะครับ มันเป็น เขาเขียนผิดนะครับ ต้องไปสมการที่1นะครับ สมการที่1
แต่ว่าต้มใช่ไหม
มันเป็น
ตู้นะ
ลบเหมือนกันนะครับ มันเป็นลบเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเราไปบวกค่าลบกับค่าลบมันก็จะ ลบ 3y บวกลบ
ยาว
3y ก็เป็นลบ 6y นะครับ มันต้องไม่หายไป เราต้องเอามาลบครับ เดี๋ยวลบเจอลบตรงนี้ยังจะกลายเป็นบวกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
อะไรนะ ไม่ได้ นี่ไงไม่ใช่กลาง
ลบ 4x บวก
ยาวสุด
3y นะครับ แล้วก็บวก12เฮ้ย12นะครับ12ครับ0
ไม่ยาว ไม่เยอะ
4x ลบ 4x อ้าวหายไป หายไปนะครับ หาย
เดี๋ยว
หาย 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 เอาได้แล้วครับ ได้0เท่ากับ0อีกแล้วครับ ข้อนี้
เนี่ยมันยาวอ่ะเนี่ย
ลักษณะกราฟแบบนี้นะครับ
เมื่อกี้มันบอกสั้นไงดูแต่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ถ้านักเรียนทำมาแล้วนะครับ ได้คำตอบแบบนี้นะครับ0เท่ากับ0แบบนี้นะครับ ก็ เป็นจริงนะครับ เขาเรียกระบบสมการแบบนี้ว่า นะครับ
นี่เปล่านี่เปล่าเนี่ยยาวกว่านี้เนาะน่าจะใช่นะ ไหม แบบนี้นะ เลขอะไรเอา นะ
มีหลายคำตอบนะครับ
สั้นสุดละ
มีหลายคำตอบ
ไม่ยาวสุด
ตัวอย่างในหนังสือก็จะมีนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเรา
เซิร์ฟเน็ต
นะครับ ถ้าเราไปวาดกราฟนะครับ กราฟจะทับกันพอดี เดี๋ยวครูจะมีรูปไว้ให้ดูในท้ายคลิปนะครับ ว่ากราฟมันจะทับกันนะครับ ทั้ง
แบบนี้เหรอ
สมการที่1กับสมการที่2นะครับ มันจะทับกันสนิทเลยนะครับ ซึ่งเป็นสมการที่มีหลายคำตอบนั่นเองนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไป ลองฝึกคิดนะครับ ก็คือข้อ 6 นะครับ ข้อ 6 ให้นักเรียนลองคิดเองนะครับ
นี่เปล่านี่เปล่า นี่เปล่าเนาะประมาณนี้แหละตรงกลมๆนั่นแหละ
สำหรับวันนี้ นะครับ ครูก็
นี่เปล่า
ขอจบการนะครับ เฉลย แบบฝึกหัดนะครับ 1.2 เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า ผิดถูกยังไงนะครับ ครูก็ ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมในครั้งนี้ สวัสดีครับ